นี่นะครับ น้องไคโลกำลังย่างไก่พริกฟืโอ้โห สีสวยเลยครับเพื่อนๆใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวก่อนดีแม่ถ่ายอยู่ ครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
วันนี้เราจะทำอะไรกันครับไคโล
ทำไร
วันนี้เราจะทำเตาปิ้งไก่กันนะครับ ไป เราไปหาวัตถุดิบกันก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาทำไมอ่ะ ไม่ได้แล้วอันนั้นใช้ไม่ได้ลูก
ลูกไหว
อันนี้ใช้ไม่ได้
ไม่
เราต้องไปหากิ่งไม้เล็กก่อนมาทำเตาไป ให้ไคโลรอป้าอย่างนี้เดี๋ยวป้าไปหากิ่งไม้ก่อน
แป๊บนึง โอเค มา
ต้นมะขาม
เออ อยู่ที่ร่มๆ นั่งรอป้าอย่างนี้แหละลูก
เฮ้ย ดูเห็นไหมลูกไหวแข็งแรง
โอ้ยกไหวแข็งแรง
เฮ้ย ด้านในอ่ะ
เราได้เป้าหมายแล้วกิ่งมะขามดีกว่า น่าจะเหนียว อย่างนี้ดีกว่า
มันดูอยู่ไหน เออ
กิ่งมะขามมาเหนียวเหมือนกันเนี่ย นี่ได้ทั้งหมดสองกิ่งแล้วนะครับที่จะทำขาเตา เดี๋ยวไปตัดแต่ง ให้มันได้เป็นขาที่สวยงาม
ไปคาโลไปลูก อืม
ดูไม่พอ
อ้าว
มาแล้ว ไม่รอหนูด้วยอ่ะ
หนูเล่นดินหนูได้ไง นี่ไปตัดตอนนี้ถึงขั้นตอน เลาะกิ่งที่ไม่ใช้นะครับ พ่อจะเอากิ่งที่ไม่ใช้ออกก่อน ทำขาตั้ง มีคมซะเหลือเกิน
ถึงได้อ่ะ
นี่
ทำถึงยังหมุนได้ ไปเพิ่ม
ได้ ได้ เราเริ่มการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยได้ขาเตาแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนครับดูว่าตรง ความสูงเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย วัดระยะใหม่มาต่อขาอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงหรือเปล่า ได้แล้วเราช่วยปลามัดอันนี้ก่อนเร็ว
ไม่ไม่
ทำไมอ่ะก็เนี่ยจะถึงขั้นตอน
ไม่ได
ทำที่ย่างแล้ว
้จะไปมัดได้ยังไงแหละทิ่มมือ
อ้าวโอ้ย ช่วยกดทั้งจุดฉันวางไว้ตรงนี้เห็นไหม ฉันวางไว้ตรงนี้ ลงล่าง
เออ โยช่วยป้าทำนี่ดีกว่า
ไม่ ไม่นอนนอน อ้าว เฮ้ย ฉันจุดละแค่
ตอนต่อไปเรามาเตรียมไก่กันครับเด็กๆตอนแรกเราก็ใส่พริกไทยก่อน น้องไฮโลมา ไทยให้หมด ตามพริกไทยก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตามนี่ก่อนใจเย็นใจเย็น เอออย่าเพิ่งสิครับใจเย็นครับน้องไคโล ต่อไปรากผักชีครับ ใส่กระเทียมครับ อย่าเพิ่งครับ วางนี่ก่อนครับ เออวางนี่ก่อนเดี๋ยวป้าตำกระเทียมก่อนโอเค เดี๋ยวก่อนนี่ไคโลเดี๋ยวได้จุดแล้วไฟอ่ะมันจะย่างแน่
แข็งได้
ยังยังเดี๋ยวก่อนดิตามกระเทียมให้ละเอียดก่อน ไคโลเดี๋ยวได้จุดอยู่แล้วไฟอ่ะ ต้องหมักไก่ให้เสร็จก่อนสิครับ ป้าว่าต้องหมักไก่ให้เสร็จก่อนถึงจะจุดไฟเนี่ยมันจะมันจะได้โอเคไง ถ้าถึงจุดไฟก่อนไฟมอดปุ๊บไก่ยังไม่เสร็จก็ไม่ได้ย่างพอดีอ่ะ เดี๋ยวก่อนสิป้าตำก่อนสิ ฮัลโหลเทอะไรไปอ่ะกินน่ะ เทอะไรใส่ช้อนไปอ่ะ
ซีอิ๊วขาว
ฮะ
ซีอิ๊วขาว
พอเปล่า พอยัง ใจเย็นใจเย็นป้ากำลังรีบตามอยู่
หนูตั้งนานแล้ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว พอเปล่า
ไม่พอใส่อีก
ซีอิ๊วขาวโดนซีอิ๊วขาวไหนหยิบมาดินี่
อ่า นั่นแหละลูก ไม่ใช่
สีขาว
ไม่ใช่
นี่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 
เออ
เนี่ยนี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไปพี่
ใส่ไปอีกหน่อยนึง
อืม
อืม
หน่อยนึงเฮ้ยกระเชาะ
อุ้ยกระเด็น
อีก อีก
เออ
อ่า อีก ยังฮัลโหลปิดฝา Cairo ใส่เปล่า อ่าถือดีช้าๆ โอเค ไปไปใจเย็น ต่อไปอะไร
ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวหน่อยนึง
ซีอิ๊วซีอิ๊วปลาเขียว Cairo
ฝาสีเขียวอะลูก
นี่ เหยาะเหยาะเลยอาเทหันก้าหน้ากล้องไปสิ กล้องไม่เห็นไหมน้ำมันหอย มาอยู่ฝั่งนี้
คนรีบจุด
ซอสหอยนางรมไป
ตอนหอยนางรมมาแล้วเร็ว มาอยู่ข้างป้า
คุณคุณรีบจุด
ฮะ
คุณรีบจุด
ใส่เยอะวะเนี่ย
ช้อนหนึ่ง
ไหน
ช้อนหนึ่งเต็มๆอ่ะพอ น้ำตาล หมดนั่นแหละ
อ้าว หนุ่มมาอยู่ฝั่งนี้สิ เออให้เพื่อนๆเห็นด้วยสิ เอาใส่
คือ
น้ำตาลใส่ไปเลย
น้ำตาลปี๊บลูก
เบาๆเบาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเออนะ
อืม รสดีหน่อยนึง
อืมแต่ก่อนมันตีหน่อยนึง ไหนไปเช็คเอามา ไหนไปเช็ค ไหน ไหน
แม่จะไปรู้หนูไหมหนูไปเก็บไว้ไหนล่ะ
นี่ไงโหทิ่มตาแล้ว
อืม ไหนรองเท้าอ่ะ
ตักส้มตำ <laughs> โอ้โห <laughs> ได้ฟิล ขั้นตอนต่อไปคือตำเสร็จแล้วเราก็จะมาหมักไก่กันนะครับ ตักน้ำหมักไปเลย อืม
แม่
โอ้ my god
ป้าดูเห็นไหมเก่งอ่ะ
หอมมากเลย
ได้
ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะมาย่างไก่นะครับเพื่อนๆน้องไคโลไม่มาช่วยคุณพ่อเลยนะครับ แล้วก็ขี้ไก่ใส่ไป
แล้ว ลูก
ก็เต็มแล้วสองน่อง ไอ้สามเลยแหละ
โอ้ย โอ้ย
มีฝา
เอาไว้
ทำการปิด
เอาไว้มันขึ้น ขึ้นจริงด้วยป้า
พร้อมแล้วครับ เอาละครับเราจะทำการปิ้งไก่นะครับ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
มัน
เอาแล้วเอา
ไหน
มันสูงไปปะ
เดี๋ยวนะ ก็มันมันปิ้งพอดีนะมันกลับมันชนเห็นไหม
อ๋อชนฐาน
เออเนี่ย
เฮ้ย ถูก เดี๋ยวว่าเอา ไว้
เดี๋ยวเรามานั่งนั่งปิ้งไก่ทีนี้นั่งฝั่งนู้นได้ปะ นี่ฝั่งนี้ร้อน
เรานอนนอนนอนหนู
มานั่งฝั่งนี้
วางอ่ะ
เออหนูนั่งนี่ลูกร่มๆนี่
ฉันฉัน เราเราหนูหนูเราเราหนูหนูวางไว้ตรงนี้ฉันกบไว้ตรงนี้ฉันกบฉันกบว่าไว้
ลมมันมาทางนู้น
เดี๋ยวเราหนูหนูหนูเอานี้ก่อนแป๊บนึง
เออ
ฉันอยู่ก่อนแป๊บนึง นึงฉันอยู่ก่อน ฉันฉันไม่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ พอผ่านขึ้นขึ้น
หมุนไก่อย่างเดียวไคโลอ่ะ
เออหมุนไก่
เออ
ยกไม้หมุนกับด้าน
เออไม่อัน
ยกอย่างนี้
ช่วยเออช่วยกันกับป๊าเออพอ
พอพอ
เห็นไหม ฉันฉันต้องทำ ทำไมขึ้น ทำไมขึ้นตรง ตรงนี้ทำไมขึ้น ทำไมขึ้นก่อน ทำไมขึ้น
เอาลงไปหน่อยก่อน
นี่ ถึงไหมนี่ ถึงไหมนี่ นี่เลย นี่ นี่กิ่งไม้ นี่กิ่งไม้ อืม ถูกตอนนู้นทำเผาแล้ว
ไก่ยังไม่สุก
กลิ่นเริ่มหอมแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้กิน
ถ้าปีใหม่เพื่อนๆไม่ได้ไปไหนนะครับ หรือไม่มีที่ไปสนใจมาย่างไก่กับผมได้นะครับ เตาถ่านมีนะครับแต่อยากสร้างความลำบากให้ตัวเอง <laughs> ก็ได้อยู่นะครับ กลิ่นหอมไหมนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ไฟแรงอยู่ เฮ้ยไม่ธรรมดา ถือว่าผ่านนะครับเตาย่างไก่ นี่นะครับน้องไคโลกำลังย่างไก่พริก โอ้โหสีสวยเลยครับเพื่อนๆใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวก่อนดิแม่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ในหนูไข่ก่อนนะ
อย่าเพิ่งใส่
น้องน้องน้องไข่ก่อนน้องไข่ก่อน
เหม็นนะเคี่ยวมาเคี่ยวมาก่อน เหม็นออกมาก่อน น้องให้ดูทำไม ไม่เอาไม่เอาเหม็น
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่ เอาเอาถ่านก่อน มานั่งเฉยๆ
หนูอยากไข่อ่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็จะเสร็จแล้วนี่ไง ดูไก่โอ้โหยอดเลย
อ่ะหนูไปนั่งรอก่อนไป
เออไปนั่งรอกันไปไหนใส่
น่ากินจังเล
ว้าวไก่ไคโลเสร็จแล้ว
ย
เราก็จะมาแกะกันดูนะครับ
อุ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ววู้ อีโฉ
มาแล้วครับเพื่อนๆไก่ย่างของน้องไคโลครับ
เอาเดี๋ยวนี้ใส่อ่ะ
ว้าว น่ากินจังเลย
หยิบเลย
ร้อนอยู่ ร้อนหรือเปล่า อุ่นอุ้ย โอ้ยติดกำลังดี เอา โอ้โหได้อยู่ครับ
เดี๋ยวย่างกุ้งต่อครับ
อ้าวเสร็จแล
หืม้
ว
เอาเอากุ้งย่างเหรอ
ใช่
อืม
อืมมาตรงนี้อ้าวมาใส่กุ้งครับ ทีตัวทีตัวทีตัวก่อน วาง โอเคเรียงกันประมาณสี่ตัวสี่ห้าตัว กุ้งตัวใหญ่นะครับ
เอ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ พอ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  วันกับกู
ไม่ได้หนูต้องกลับสิเนี่ย มันคีบไม่ได้เพราะปลาล็อกไปแล้วไข่โลปิดไว้ก่อนนะ
เอาเอาเอา
ไม่คีบ
หนูขี้บะ
เดี๋ยวมึงจับยกขึ้นดิเอาหมุน ย่างกุ้งครับน้องไพโลเอาวางเลยครับ นี่ดูสีดิ สีหอมเลย
เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ยังไม่ได้เสร็จเลยเหรอ
นี่กำลังเพิ่งจะเพิ่งจะละเสร็จพร้อมเทกุ้งแล้วครับว้าว เอาเทเลยลูก
ไม่
ว้าวอุ้ย
โอ้ยปูกระโดด
กุ้งกุ้งกระเด็น เอา กุ้งครับ
อ่ะไปคุณยายอีก อีก อีกเตาหนึ่ง
เอาแล้วตักตักหยิบคลิปกุ้งมาพี่คลิป
กดติดตามต้องคอยด้วยค่ะ
ครับขอตัวไปย่างต่อก่อนอีกเตาหนึ่งนะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆครับ
ไม่ค่ะ บ๊ายบาย